ดาวรุ่งมาแรง รามาดาน ควง อัสลามจอน คว้าสัญญา ONE พร้อมบู๊ระดับโลก ศึกใหญ่ ONE ลุมพินี 114 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 27 มิย.ที่ผ่านมาจบลงอย่างดุเดือดเร้าใจแฟนมวยทั่วโลกโดยมี2นักสู้ได้แก่ รามาดานออนดาด และอัสลามจอนออติคอฟ ที่โชว์ฟอร์มเข้าตาจับมือคว้าสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ ราว 3.3 ล้านบาท ตีตั๋วสู่เวทีระดับโลกบรรลุเป้าหมายที่เฝ้ารอ เริ่มกันที่ รามาดานออนดาด ครั้งนี้มาโชว์แลกอาวุธดุเดือดกับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล นักสู้จอมเก่าชาวไทยแม้ทั้งคู่จะผลัดกันโดนนับ8แต่สุดท้ายเป็นฝั่ง รามาดาน ที่คมกว่าปิดเกมน็อกได้ในช่วงต้นยก2คว้าชัย4ไฟต์ติดต่อกัน นี่คือความฝันที่ผมรอคอยการคว้าสัญญาฉบับนี้จะทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น ผมจะซ้อมหนักขึ้นสักวันผมจะคว้าแชมป์โลก ONE มาประดับไว้บนบ่าให้ได้ ขณะที่อัสลามจอนออติคอฟโชว์ฟอร์มดุเดือดไม่แพ้กันเดินหน้าสาดอาวุธใส่ เพชรสุมวิทย์บอยบางนา ไม่ยั้งก่อนปิดเกมน็อกในยกสุดท้ายเก็บชัย8ไฟต์รวดใน ONE ลุมพินี ผมไม่อยากเชื่อเลย8ไฟต์ที่รอคอยมาตลอด ในที่สุดก็สำเร็จขอบคุณ ONE สำหรับโอกาสนี้ถ้าไม่มีที่นี่ผมคงไม่ได้มายืนอยู่จุดนี้ สำหรับครั้งต่อไปศึก ONE ลุมพินี 115 วันศุกร์ที่ 4 ก.ค.นี้คู่เอกนำรายการเป็นการเปิดศึกภาค 4 ระหว่าง แรมบ้องสอ เถรพัฒน์กำปั้นขาลุยวัย 28 ปีจากลำพูนปะทะกับ สุริยันเล็กพอ เย็นยิ่ง นักชกหมัดหนักวัยเดียวกันจากมหาสารคามในกติกา muay thai 132 ปอ ส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์ อาวาดกอร์ดอน กำปั้นฟอร์มฮอตวัย 19 ปีตัวแทนจากสหรัฐอเมริกา อิสราเอลกลับมาท้าแลกเดือด เสกสรรแฟร์เทค นักสู้มาดกวนวัย 24 ปีจากอุดรธานีในกติกา muay thai รุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.รวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com Instagram ONEChampth และ TikTok ONEChampth.